ผมเข้าใจว่าคุณ
ตายไปแล้วใช่ไหม สวัสดีฟ้า
ทิกเกอร์ ไม่จริงอ่ะ คุณตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ คุณตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ คุณหายไปไหนมาทิกเกอร์ตั้ง 4-5 ปี
ผมว่าคุณอย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้ดีกว่า คุณเป็นอะไรอะฟ้า
แม่คะใครมาเหรอคะ พ่อ
พลอยใส ลูกรักของพ่อ
หนูคิดมาตลอดว่าพ่อต้องยังไม่ตาย พ่อต้องไม่ทิ้งพวกเราไปไหน
พ่อก็รักลูก คิดถึงลูกเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าแม่เขาจะคิดถึงเราเหมือนกันหรือเปล่า คุณช่วยรับดอกไม้นี้หน่อยได้ไหม ฟ้า นี่คุณเปลี่ยนแหวนแต่งงานไปนานเท่าไหร่แล้ว
วันนี้ผู้ชายที่ฉันรักที่สุด ก็กลับเข้ามาในชีวิตของฉัน แล้วทุกอย่างก็กลับตาลปัตรไปหมด ฉันชื่อฟ้าค่ะ และนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับความรักของฉัน คุณรู้ไหมว่า 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี้ย มันนานแค่ไหน
รู้สิ ผมรู้ดีเลยฟ้า
ฉันว่าเราต้องคุยกันแล้วนะ
เรายังมีเรื่องต้องคุยกันอีกเหรอฟ้า
แม่คะอย่าให้พ่อไปนะคะ
ทิกเกอร์ คุณหยุดก่อน คุณอย่าเพิ่งไป เรามีเรื่องต้องคุยกันนะ
ฟ้า ผมกลับมาแล้วจ้า เนี่ยเตรียมตัวจัดงานวันเกิดฉลองใหญ่ผมหรือยัง วันนี้ผมมีดอกไม้มาให้คุณด้วยนะภรรยาสุดที่รัก ผมเข้าใจว่าคุณ
ตายไปแล้วใช่ไหม ที่คุณจะถามผม แต่เสียใจด้วยนะ ที่ผมยังไม่ตาย ฟ้า นี่มันเภสัชกรที่อยู่ในตลาดใกล้บ้านเรานี่
ผมไม่ใช่แค่เภสัชกรที่ขายยาในตลาดแล้วนะครับ ผมอะแต่งงานกับฟ้ามา2 ปีแล้ว
พี่มดคะ ฟ้าขอคุยกับสามีฟ้าก่อนได้ไหมคะ
สามีคุณก็ผมไงฟ้า ผมยืนอยู่นี่ไงสามีคุณน่ะ วันนี้ผมตั้งใจรีบปิดร้านเลยนะ เพื่อจะมาฉลองวันเกิดของผมกับคุณ แต่
ผมว่าผมไปดีกว่า
พ่อคะ พ่ออย่าไปนะคะ
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ก็อยากจะฉลองกันแค่คนในครอบครัว
ส่วนคุณนี่มันก็เร็วดีจริงๆนะ
ทิกเกอร์คะ คุณอยู่ต่อเถอะนะคะ ฉันขอร้อง
อะไรนะ นี่ฟ้า นี่คุณเลือกมันเหรอ
พี่มดคะ นี่พี่มดพูดอะไรอ่ะ
ใช่สินะ ผมมันเป็นส่วนเกินไปแล้วไง ขอบใจนายมากนะ ที่นายเข้ามาทำลายวันเกิดของฉันในวันนี้ ขอบใจจริงๆ
แม่คะ
พลอยใส่ลูก กลับเข้าไปในห้องนอนก่อนนะ
ไม่ค่ะ หนูจะอยู่กับพ่อ
ฟังพ่อนะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะลูก
เป็นเพราะแม่ แม่ทำทุกอย่างพังหมดเลย
พลอยใส แม่บอกให้กลับเข้าไปในห้อง กลับเข้าไปสิ
หนูเกลียดแม่
<laughs> ทิกเกอร์ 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 ฉันรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับพายุที่พัดเข้ามาโดยที่ฉันยังไม่ทันตั้งตัว และมันกำลังพัดทำลายชีวิตฉัน ตอนนี้ ทุกคนกำลังรอให้ฉันเป็นคนตัดสินใจ ราวกับว่า ฉันคือต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด <laughs> สวรรค์ช่วยบอกฉันทีได้ไหม ว่าฉันต้องทำยังไงอะ
ผมไม่คิดเลย ว่าคุณจะมาที่ที่เราเคยมาด้วยกันประจำ
ฉันไม่ได้มานานแล้วแหละ ตั้งแต่คุณตาย
แต่คุณก็ไม่ได้ใช้เวลาทำใจนานเท่าไหร่เลยนี่ สุดท้าย คุณก็หาคนมาแทนที่ผมได้รวดเร็วทันใจเหมือนกัน
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง คุณรู้ไหม ว่าฉันแทบหยุดหายใจ ตอนที่เขาบอกว่าคุณตาย แต่คุณกลับมาบอกว่าฉันทำใจได้รวดเร็วแบบนี้เหรอ ที่ฉันมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะพลอยใส ถ้าไม่มีพลอยใส ฉันคงฆ่าตัวตายตามคุณไปแล้ว แต่คุณมาบอกว่าฉันทำใจง่ายแบบนี้เหรอ ฉันพยายามให้พลอยใสมีครอบครัวอบอุ่นแค่ไหนอะแต่คุณมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะทิกเกอร์ คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงอะทิกเกอร์ คุณรู้ไหม ว่าฉันไม่เคยลืมคุณแม้แต่วันเดียวเลยอะทิกเกอร์ณ วินาทีนั้น ฉันก็เริ่มรู้สึกราวกับว่าปัญหาต่างๆมันไม่มีอยู่จริง สิ่งสำคัญที่สุด คือการได้รู้ว่า เขายังมีลมหายใจอยู่ และเขาก็กลับมาแล้ว ฉันคิดถึงคุณทุกวันนี่ก็ โดยที่ฉันไม่รู้เลยว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นในอีกไม่ช้า
ฟ้า คุณจำได้ไหมว่าเมื่อก่อนเรามีความสุขกันมากแค่ไหน ผมชอบตื่นมาตอนเช้า จิบกาแฟ ที่ระเบียงข้างบ้าน คุณจำได้ไหม
ฉันต้องจำได้สิคะ แล้วฉันก็จำได้ด้วย ว่าหลังจากนั้น ไม่ว่าฉันจะพยายามตามหาคุณมากแค่ไหน ฉันตามคุณไปทุกที่ จนกระทั่งฉันรู้ตัวว่าพลอยใสไม่ได้สูญเสียแค่พ่อ แต่ยังสูญเสียแม่ไปอีกคน
ผมขอโทษนะ ที่ทำให้คุณกับลูกต้องผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายพวกนั้นมา
ที่ฉันผ่านมาได้ ก็เพราะพี่มดค่ะ
ฟ้า คุณรักเขาไหม
พี่มดเขาทำให้ฟ้ากับพลอยใส ไม่เคยรู้สึกว่าขาดเลยเลยค่ะ เขาเป็นคนดีคนนึงนะคะ
ฟ้า ผมจะไม่บังคับให้คุณกลับมาหาผมหรอก ผมจะให้คุณเป็นคนตัดสินใจเอง
ทิกเกอร์คะ คุณจะโยนหน้าที่การตัดสินใจทั้งหมดมาให้ฟ้าไม่ได้นะคะ ที่ผ่านมาฟ้าก็ทำเต็มที่แล้วด้วยอะ ถ้าไม่มีพี่มด พลอยใสคงไม่มีชีวิตที่ดีได้ในวันนี้หรอกค่ะ
แต่ผมจะไม่มีทางทิ้งลูกไปไหนอีก เพราะว่าผมกลับมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอะพลอยใส
ผมก็แค่ต้องการมาเก็บกวาดทุกอย่าง ให้มันเรียบร้อย ก็แค่นั้น เออ นี่นายก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอ ฮะ ผมกะไว้แล้วเชียวฟ้า ว่าคุณน่ะ จะต้องเลือกมัน
แม่คะ แม่แต่งงานกับลุงมดแล้วใช่ไหมคะ
เรื่องนั้นเขาคุยกันวันหลังพลอยใส
ทำไมล่ะฟ้า ก็คุยไปเลยสิ ทำไมต้องปิดบังอะไรด้วยอ่ะคุยไปให้รู้เรื่องไปเลย
โอเคโอเค พรุ่งนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้ แต่ตอนเนี้ย พี่มดส่งถังน้ำมันมาให้ฉันนะ
ไม่ ผมต้องการจะคุยวันนี้ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวนี้ ส่วนเรื่องถังน้ำมันน่ะ มันเป็นของผม คุณไม่ต้องมายุ่ง
ฟ้า ผมว่าคุณพาพลอยใสขึ้นไปบนบ้านก่อนดีกว่า เขาเมาแล้วก็โกรธมากด้วยนะ เดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเอง
คุณดูสิฟ้า ตอนนี้ผมกลายเป็นไอ้โรคจิต ต่อหน้าพวกคุณต่อหน้าครอบครัวไปแล้ว ทำไมล่ะฟ้า ทำไมอ่ะ คุณบอกผมหน่อยดิ ผมมันทำอะไรผิดเหรอผมต้องมาเจอเรื่องอย่างเงี้ย
ฟ้า คุณอย่าเข้าไปเลย
คุณปล่อยฉันเถอะค่ะ ฉันไม่มีวันแต่งงานกับคนบ้าหรือโรคจิตแน่ๆ อยู่กันมาตั้ง2 ปี
แม่อย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งกับลุงมดเลยนะคะ
พี่มด พี่มดใจเย็นก่อนนะ ฟ้ารู้นะ ว่าพี่มดเป็นคนดีอะ แล้วพี่มดก็เป็นผู้ชายที่ประเสริฐมากเลยอะพี่มด พี่มดดูแลฟ้ากับพลอยใสได้เป็นอย่างดีเลยนะ แล้วพี่ก็ทำให้ฟ้าผ่านเรื่องราวเลวร้ายมาได้อะ แต่ตอนเนี้ย อารมณ์ที่พี่กำลังโกรธอยู่อ่ะ มันไม่ได้ทำให้พี่แก้ปัญหาอะไรได้เลยนะ ฟ้าขอร้องนะพี่ พี่อย่าทำแบบนี้เลยนะ
ผมรู้ดีฟ้า คุณไม่เคยมีผมเลย คุณต้องมีเขาเข้ามาคั่นกลางตลอดระหว่างเราอะ เราสองคนมีเขาคั่นตลอด
ใครอะพี่มอส
ใครเหรอ พิกเกอร์นี่ไง ต่อให้เขาตายไปเป็นผี เขาก็ยังจะมาต้องคั่นกลางระหว่างเราตลอดเวลา ไอ้ผมอะ มันเป็นรองตลอด ผมมาที่หลัง ผมมาเป็นที่สองแต่ผมก็ยอมไง ผมยอมคุณไง
พี่จะเกลียดฉันก็ได้นะ
ใช่แน่นอน ผมเกลียดคุณอยู่แล้ว แต่ผมจะไม่ทำลายความรักของคุณ เพราะอะไรรู้ไหมฟ้า เพราะผมรักคุณไง
แล้วพี่กลับมาทำไมอะ
<laughs> ที่ผมมาเนี่ย ผมมาบอกลาคุณไง และผมก็จะมาเก็บของของผมไปด้วย ส่วนถังน้ำมัน ผมก็จะเอามันไปด้วย ผมหลีกทางให้คุณอยู่แล้วฟ้า ผมทำเพื่อคุณได้อยู่แล้วฟ้า ถ้าไม่มีอะไร ผมขอตัว
พี่อย่าเพิ่งไปเลยนะ พี่อยู่รอให้พี่ส่างเมาก่อนนะ พี่จะไปในสภาพแบบนี้ไม่ได้ พี่ต้องสัญญากับฉันก่อนนะ ว่าพี่จะฟังในสิ่งที่ฉันพูด
ได้ ผมสัญญา แต่ตอนนี้ คุณปล่อยผมได้แล้ว นายต้องดูแลพวกเขาให้ดีๆนะ
ครับ ผมรับปาก ต่อจากนี้ไปอ่ะ ผมจะไม่ทิ้งคุณกับลูกไปไหนนะ
<coughs>